สุกแล้วนะคะวาฟเฟิลของเปิ้ลนี่เบลเยียมวาฟเฟิลค่ะร้อนๆเลยนะคะ เป็นคาราเมลเยิ้มๆเลยนะคะ น่าทานมากๆค่ะทำไม่ยากนะคะ ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะนี่ เยิ้มๆแบบนี้เลยนะคะน่าทานมากๆค่ะเบลเยียมวาฟเฟิลนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่นมนะคะลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายวานิลานะคะ ใครมีกลิ่นวานิลาใช้กลิ่นวานิลานะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ว่าใช้เท่าไหร่ เปิ้ลใช้น้ำตาลทรายวานิลานะคะ ใครมีวานิลาผงก็ใช้ได้ ใครใช้น้ำตาลทรายวานิลาแบบเปิ้ลนะคะ อย่าลืมตัดน้ำตาลออกจากสูตรนะคะ เดี๋ยวหวานเกิน คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายดีค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ฟองใหญ่นะคะ 1 ฟอง คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะยีสต์ค่ะ เมื่อยีสต์ละลายดีแล้วนะคะ เปิ้ลใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ คนค่ะให้หมดผงแป้ง ตอนนี้อาจจะยังไม่แฉะนะคะ เดี๋ยวหลังใส่เนยเนี่ยจะแฉะมากนะคะ นะจะค่อนข้างแฉะ แต่นวดมือได้ค่ะแน่นอนรับรอง ก่อนใส่เนยแป้งจะดูแห้งๆนิดนึงนะคะ ปกติ เพราะว่าสูตรนี้เนยเยอะนะคะ โอเค เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะ เปิ้ลจะใส่เนยนะคะ เนยเยอะมากนะคะ สูตรนี้ หลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะ แป้งจะแฉะเลยนะคะ อันนี้เป็นปกตินะคะ สูตรนี้แป้งแฉะนะคะ ไม่ต้องเติมแป้งเพิ่มนะคะ แป้งจะแฉะ นะคะ ใครนวดมือ ใช้เนยเย็นๆนะคะ เนยเย็นจัดๆนะคะ จะนวดง่ายกว่านะคะ ต้องทนนวดแบบเย็นๆนะคะ จะนวดง่ายกว่า นะคะ แป้งจะไม่แฉะเละนะคะ ใครนวดเครื่องนวดจนเนียนจนล่อนออกจากโถนะคะ ไม่ต้องฟิล์มนะคะ สูตรนี้นวดแค่เนียนเข้ากันดีนะคะ นะ จนแป้งร่อนออกจากโถเนยซึมเข้าไปทั้งหมดใช้ได้พอค่ะ นะคะ ใครนวดมือนวดจนเนยซึมเข้าแป้งทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องฟิล์มนะคะ ใช้เนยเย็นจัดๆจะนวดง่ายนะคะ ใครนวดไม้แบบเปิ้ลนะคะ เปิ้ลจะนวดอยู่ประมาณเกือบ20 นาทีนะคะ นะเปิ้ลจะนวดอยู่เกือบ20 นาทีนะคะนวดแค่พอเนียน ไม่ต้องฟิล์มนะคะย้ำว่าไม่ต้องฟิล์มนะคะเนยเย็นจัดๆจะช่วยให้แป้งไม่ค่อยแฉะแล้วนวดง่ายกว่านะคะ เปิ้ลนวดจนเขาร่อนออกจากโถแล้วจับตัวกันดีแบบนี้นะคะพอนะคะพอ เขาจะไม่ค่อยติดมือโดยังเย็นอยู่นะคะเพราะเปิ้ลใช้เนยเย็นจัดให้ดูว่าไม่ฟิล์มไม่ฟิล์มนะไม่ฟิล์มนี่ แต่โดเนียนใช้ได้พอนะคะใครนวดมือไม่ต้องฟิล์มนะเราไม่ได้จะทำ ขนมปังนะคะเราทำวาฟเฟิลนะ นี่โดก็ไม่ได้เนียนมากนะคะใส่น้ำมันลงในอ่างผสมเล็กน้อยนะคะกันติด นะ เปิ้ลใส่นิดเดียวแล้วก็ หน้าโดนิดหนึ่งนะคะกันติดโดเขาจะไม่ค่อยติดหรอกเพราะว่าเนยเยอะนะคะพักแป้งนะคะให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้ง 1-2 ชั่วโมงนะคะสูตรนี้นะเพราะว่าหนักเนยนะคะแป้งจะขึ้นช้านะคะดูให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเขาออกมานะคะ นะอันนี้เป็น pearl sugar นะคะนะอันนี้เปิ้ลทำเองนะคะทำจากไอซิ่งนะเดี๋ยวจะลงลิงก์วิธีทำไว้ให้ใต้คลิปนะคะว่าทำยังไงไม่ต้องไปซื้อแพงๆนะคะ โอเค ไล่ลมนะคะแล้วก็ ยืดแป้งเขาออกมานะคะเดี๋ยวเราจะใส่ pearl sugar เข้าไปนะคะหรือน้ำตาลวาฟเฟิลนวดให้เข้าไปไม่ต้องนวดจนเนียนหรืออะไรนะคะแค่พอให้น้ำตาลเนี่ยกระจายตัวดีในโดเท่านั้นเองนะคะไม่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องนะคะใช้มือนวดได้เลย นะคะนวดธรรมดาเลย ดันดึงดันดึงธรรมดานะคะให้น้ำตาลเนี่ยเข้าไป แต่ pearl sugar ที่เราทำเองเนี่ยเขาจะค่อนข้างไม่แข็งนะคะเพราะฉะนั้นนวดเบาๆมือพอเข้ากันดีแล้วหยาบๆแบบนี้นะคะพอกระจายตัวดี นะคะไม่ต้อง เนียนมากเดี๋ยวเราจะชั่งแบ่งเลยค่ะ ก้อนละ60 กรัมนะคะ12 ก้อน ตัดเลยค่ะ โอเคเปิ้ลแบ่งครบแล้ว12 ก้อนนะคะจากนั้นเราจะครึ่งกลมนะคะ ครึ่งไม่ต้องเนียนมากครึ่งกลม เมื่อขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะเปิ้ลจะเอามาเรียงไว้ในถาดนะคะ น้ำตาลหล่นๆเราก็แปะเข้าไปนะคะ เมื่อเรียงเสร็จแล้วนะคะคลุมผ้าค่ะพักเอาไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ ก่อนที่เราจะอบวาฟเฟิลค่ะ ตอนนี้นะคะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเปิ้ล warm เครื่องวาฟเฟิลเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอบวาฟเฟิลกันเลยค่ะ เอาใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะอบประมาณ 4-5 นาทีนะคะ ปิดเลยค่ะ จับเวลาได้เลยค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราเอาออกมาเลยนะคะ ร้อนมากนะคะ แล้วเราก็อบชิ้นต่อไปได้เลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ